ข่าวล่ามาแรงนะครับล่าสุดคนไทยเตรียมตัวลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบนี้บอกว่าเปิดกว้างครับให้กับคนที่ตกหล่นหรือคนที่ไม่มีบัตรหรือคนที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า สามารถมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบนี้ได้มาดูกันครับล่าสุดนี้ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางเพจเราไม่ทิ้งกันเราชนะนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มชัดเจนแล้วนะครับว่ากระทรวงการคลังเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้กับคนที่ตกหล่นรวมถึงคนที่ไม่มีบัตรนะครับโดยทางกระทรวงการคลังนะครับบอกว่าตอนนี้ได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากที่มีการเลื่อนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาหลายรอบแล้วเลื่อนเพราะอะไรเลื่อนเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับซึ่งการลงทะเบียนรอบใหม่นี้บอกคุณผู้ชมนะครับเขาจะให้กลุ่มคนที่ตกหล่นนั่นหมายความว่าคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนสมมุติว่าในอดีตคุณเคยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่คุณไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้คุณก็สามารถลงทะเบียนปีนี้ได้รวมถึงคนที่ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการมาก่อนไม่เคยที่จะลงสมัครมาก่อนก็สามารถที่จะสมัครลงทะเบียนได้นะครับแต่สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นี้อย่าเพิ่งสบายใจว่าตัวเองจะได้สิทธิ์ต่อเพราะเขานะครับจะมีการคัดกรองคุณสมบัตินั่นหมายความว่าตอนนี้มีคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศ สิบสามล้านหกแสนกว่าคนนั่นหมายความว่า สิบสามล้านหกแสนกว่าคนอาจจะมีคนที่ไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับเนื่องจากบางคนมีรายได้ในช่วงที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคนตอนที่ทำบัตรใหม่ไม่ได้เป็นข้าราชการแต่ตอนนี้สอบติดข้าราชการแล้วนั่นหมายความว่าไม่ได้อยู่ในสิทธิ์เงื่อนไขในการให้เงินบัตรสวัสดิการนั่นเองซึ่งก็จะมีการคัดกรองคนเหล่านี้ออกนะครับซึ่งเกณฑ์ที่สตางค์ได้รับมาเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะดูรายได้ขั้นต่ำต่อคนแต่เปลี่ยนนะฮะมาดูรายได้ต่อครัวเรือนแทนโดยจะนำทรัพย์สินนะครับอย่างเช่นที่ดินบ้านหรือสลากออมทรัพย์ต่างๆที่คุณฝากไม่ว่าจะเป็นสลากออมสินหรือสลากธกสก็อาจจะเข้ามาพิจารณาด้วยครับ ดังนั้นนะครับเขาบอกว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่และจากนั้นปีต่อๆไปก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลให้ทันสมัยในทุกๆปีอันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังใช้ได้อยู่จนถึงธันวาคมนี้รอประกาศจากรัฐบาลอีกทีว่าจะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่และคุณสมบัติในการคัดกรองเป็นอย่างไรแบบเป็นทางการนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ให้คุณได้เตรียมตัวนะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เราเรียกกันว่าบัตรคนจนคอมเมนต์มาใต้ล่างได้รวมถึงคำถามไหนที่คุณอยากรู้ก็ถามมาใต้ล่างได้หากคำถามไหนที่สตางค์ไปสืบมาแล้วมันเป็นข่าวที่รัฐบาลยืนยันแล้วจะรีบทำคลิปที่มีประโยชน์บอกคุณให้เตรียมตัวทำบัตรทันทีนะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆกดติดตามช่อง SATANG MEDIA ได้เลยครับและถ้าอยากรู้ข่าวก่อนใครกดกระดิ่งด้วยนะคนที่กดกระดิ่งสตางค์จะส่งข่าวให้โดยตรง ทำให้ฟรีไม่คิดตังค์ช่วยเหลือกันครับ ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ